สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ค่ะมาพบกับช่องทุกข์ไม่ทนนะคะ กับแพรกับโจค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรกับโจก็จะมาเล่าต่อนะคะ ถึงการฝึกปฏิบัติธรรมนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยใช่ที่แพรเล่าถึงการฝึกกสิณไฟเนาะว่า
ครับ อืม
เราฝึกขั้นกสิณไฟเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราได้อะไรบ้าง ทีเนี้ยก็จะมาพูดถึง ขั้นถัดไปที่แพรกับโจได้ฝึกเนาะก็คือ ขั้นถัดไปก็คือการฝึกจิต เรียกว่าฝึกอภิญญา เป็นอภิญญาจิต
อืม
ค่ะ ซึ่งอภิญญาจิตอ่ะก็เหมือนกับเราฝึกจิต ให้ละเอียดขึ้นมาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ ในการฝึกอภิญญาเนี่ยใช้ระยะเวลาในการฝึกอภิญญาเนี่ย หนึ่งวัน นะคะ ก็จะมีแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
อืม
ค่ะ แล้วซึ่งการฝึกอภิญญาเนี่ยค่ะ ตอนที่ฝึกนะคะสำหรับแพรเนี่ย ตอนที่ได้รับการฝึกอะเรารู้สึกว่าการฝึกเนี่ยทำให้ เราอะจิตแยกจิตกับกายเนี่ย ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนที่เราฝึกเราสามารถที่จะสั่งจิตเราให้ควบคุมให้ร่างกายเราเนี่ยขยับไปซ้ายไปขวาหรือไปข้างหน้าไปข้างหลังนะคะ เหมือนกับการสั่งของจิตเราเนี่ยชัดเจนและละเอียดมากขึ้นนะคะ เพราะเราสามารถกำหนด จิตเราเนี่ยจะเป็นตัวตั้งให้กายเราเนี่ยขยับนะคะ แล้วพอจิตเราสั่งชัดขึ้นเนี่ยกายเขาร่างกายเราเนี่ยก็จะทำได้อย่างที่แบบที่จิตเราสั่ง เหมือนเราจะควบคุมให้ร่างกายเราไปทางซ้ายทางขวาได้ชัดขึ้นกว่าการที่เราฝึกขั้นต้นๆนะคะ อ่าแล้วตอนที่โจ้ฝึกอภิญญาเนี่ยโจ้คิดว่าอภิญญาการฝึกของอภิญญาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมก็ สำหรับผมคืออภิญญาในมุมผมอะมันคือ ก็คือการฝึกจิตคือเราเดิมทีเราเราปล่อยให้กาย ตัวกายกายกายของเราอะ เขาอยากทำอะไรก็คือคือจริงๆเราอาจจะคิดว่ากายเราเราเรา มันร่างกายเราเราก็คุมได้สิอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะ ในบางอย่างเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้ครับแต่ว่า อย่างอย่างสมมุติเวลาป่วยอืมเรา ก็ไม่สามารถที่จะสั่ง ให้หายป่วยเลย ไม่ได้พอเราเป็นหวัดปุ๊บมันก็เป็นไปแล้วหรือว่า
อืม เหมือนร่างกายเราปวดหัวตัวร้อนมีไข้อะไรเงี้ย
อืมเราเราไปห้ามเขาไม่ได้ครับเราถ้าถ้าเกิดเราคิดว่าเราสั่งได้เราก็ต้องสั่งเขาได้ว่า อย่าป่วยสิอย่าปวดหัวสิอย่าตัวร้อนสิ มันคือมันแน่นอนคือเราเราซึ่งเดิมทีเราไม่เคยสั่งเขามาก่อนเนี่ยเมื่อ แต่อภิญญาจิตก็คือเราฝึกจิต ให้จิต เราอะไปสั่งกายสั่งให้กายทำอะไร ก็จะจิตก็มีหลายอย่างก็จะมีการฝึกขั้นนี้แล้วก็คือตรงนี้ก็คือเหมือนฝึกให้ ไปข้างหน้าก็คือเหมือนเราเอาจิต สั่งการให้ร่างกายทำสิ่งใดตามตามที่จิตต้องการ อย่างตอนนั่งอยู่นั่งสมาธิอยู่ก็ให้ขยับไปข้างหน้า ขยับมาข้างหลัง ขยับไปข้างๆหรืออะไรอย่างนี้ คือมันเรียกว่ายังไงดี ที่ต้องฝึกด้วยท่านั้นด้วยที่จังหวะที่นั่งสมาธิอยู่ แล้วลองขยับไปข้างหน้ามันด้วยความว่าคนเราบางคนอ่ะ ตอนถ้าเกิดเราไม่ได้ฝึกนั่งสมาธิบางครั้งอ่ะ เราก็บางคนก็จะไม่สามารถรวมจิตรวมสมาธิได้
ใช่เหมือนเวลาถ้าเราไม่เคยแบบฝึกจิตแบบโดยละเอียดเวลาถ้าเรานั่งสมาธิในในขั้นเบื้องต้นเนี่ยเหมือนจิตใจเราจะวอกแวกไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีแล้วเหมือนกับเอ่อปกติอะแพรจะเป็นคนสมาธิสั้นเรารวมจิตยากเพราะว่าเวลาเรานั่งนั่งอยู่จิตก็จะแวบไปตรงนั้นไปตรงนี้เพราะฉะนั้นน่ะจิตเราก็เลยแบบไม่ไม่ได้เกิดความละเอียดหรือแบบอยู่มีสมาธิณตรงที่เรานั่งกรรมฐานตรงนั้นอยู่จริงๆแต่เมื่อเราฝึกจิตขึ้นมาถึงขั้นอภิญญาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ่อเราสามารถที่จะคุมจิตใจเราคือเรารู้สึกว่าเราสงบเรานิ่งแล้วปกติเนี่ยถ้าก่อนหน้าที่เราจะฝึกเนี่ยสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจเราไม่อยากทำสิ่งนั้นไม่อยากทำงานบ้างแหละไม่อยากแบบทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะคือเหมือนกับพอเราไม่เคยช่วงก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรมแบบนี้นะคะเราไม่เคยได้คุมจิตใจตัวเองขี้เกียจก็คือขี้เกียจเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำดีกว่าหรือว่าเอ่อรู้สึกหงุดหงิดเราก็จะไปตามอารมณ์เราก็จะสามารถควบคุมเอ่ออารมณ์เราเนี่ยได้ยากคือเราก็จะปล่อยไปตามหงุดหงิดก็คือหงุดหงิดไปเลยขี้เกียจก็คือขี้เกียจไปเลยนะคะแต่สิ่งที่ที่แพ้ได้จากการฝึกอภิญญาเนี่ยก็คืออ่าสมมุติว่าร่างกายเรารู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะล้าในการในในในการแบบฝึกหรือเดินหรือนั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ่อเราจะใช้จิตนำในการที่แบบไม่ได้นะเดี๋ยวต้องนั่งตั้งใจทำต้องยืนคือจิตจะนำกายอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งว่าร่างกายเราเหนื่อยรู้สึกว่าเราเดินแล้วเอ๊ะขาเราแบบล้าหรือว่าเวลาเรานั่งนานๆแล้วเราแบบรู้สึกปวดหลังอ่าไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยการที่เราแบบนั่งนานเดินนานแต่เมื่อเราฝึกอภิญญาเนี่ยจิตเราเนี่ยนำกายเราละเราจะรู้สึกว่าจิตเราจะอยากทำในสิ่งนั้นแม้กระทั่งร่างกายเราอ่ะจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าปวดขาปวดแขนปวดหลังนะคะแต่จะยังสามารถนั่งตรงนั้นเนี่ยได้นานขึ้นเพราะว่าจิตเราเนี่ยสามารถที่จะคุมเขาเนี่ยได้เยอะขึ้นแล้วก็ละเอียดมากขึ้นค่ะ
อืม
อืมค่ะนั่นคือสิ่งที่การที่แพรได้จากการฝึกอภิญญานะคะอ่าส่วนขั้นถัดไปอะค่ะจะเป็นการฝึกจิตนะคะเป็นวิชาในการเรียนนะคะในเรื่องของอ่าภาวนาญาณนะคะภาวนาญาณเนี่ย เราฝึกนะคะ ในการที่จะคุมจิตเราให้ลึกขึ้นไปอีกนะคะ สูงขึ้นไปอีกนั่นก็คือว่าพอเวลาเราฝึกที่จะควบคุมร่างกายเราไปซ้ายขวาหน้าหลังได้นะคะ การฝึกภาวนาญาณเนี่ยคือเราก็ จะฝึกไปส่งจิตเราไปนะคะ เช่นส่งจิตเราแบบ ไปที่บ้านนะคะ เราอยากไปที่ไหนเนี่ย สมมุติว่าเราอยากไปอย่างแพรเนี่ยค่ะ ชอบหิมะ เพราะว่าแบบชอบอากาศหนาวๆ อากาศเย็นนะคะ เวลาตอนนั่งเนี่ยเราก็จะส่งจิตไปตรงนั้น ต่างประเทศ ไปเมืองที่เราชอบนะคะ กลับบ้านเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นการที่ส่งจิตเราเนี่ยไปในสถานที่ต่างๆนั่นเองนะคะ หรือบางคนชอบไหว้พระ อย่างแพรจะชอบไหว้พระทำบุญนะคะ อย่างแบบเราก็จะส่งไปตรงวัดนะคะ ไปแบบไปไหว้พระนะคะ ไปกราบพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือขั้นภาวนาญาณ แล้วก็ขั้นถัดไปก็จะเป็นการเร่งญาณนะคะ เร่งญาณมันก็จะมาจากขั้นภาวนาญาณ เร่งญาณเนี่ยคือทาง วิชานี้นะคะ ก็จะมี เครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า ทาง ทางวัดนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายเนี่ย ถามว่ามีเครื่องหมายเนี่ยให้พวกเราได้ศึกษาได้เรียนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาการที่เรา นั่งกรรมฐานอยู่เนี่ยนะคะ แล้วเวลาเราจะส่งจิตไป สมมุติว่าเราเรียนภาวนาญาณแล้ว เรายังสามารถที่จะคุมจิตเราได้แต่ยังช้านะคะ เหมือนส่งไปแล้วเราอาจจะ ไปตรงนั้นได้ยังช้าอยู่ คนอื่นอาจจะแบบคือส่งไปเร็วช้าไม่เท่ากัน อันนี้ก็แต่ละแต่ละคนเนี่ยคือจะไม่เหมือนกันนะคะ ในในการฝึกก็อยู่ที่ความตั้งใจนะคะ แล้วก็แล้วแต่บุญแต่ละคนแบบที่ทำมาด้วยนะคะ ว่าจะเร็วช้าแต่ละคนเนี่ยคือไม่เท่ากัน แต่ข้อดีของการฝึกการเร่งญาณนะคะ ก็คือเราจะสามารถไปในสถานที่ต่างๆ ในการ ใช้เครื่องหมายเนี่ยค่ะ ที่ทางวัดอ่ะแล้วก็หลวงพ่อท่านคิดค้นมาให้นะคะ ด้วยการใช้เครื่องหมายเนี้ย นำทางเรานะคะ ไปใน ที่ที่เราจะไปเนี่ยค่ะ ได้เร็วขึ้นนะคะ อ่า อันนี้คือจากที่แพรได้ฝึก
ก็
เขาเอ่อเร่งญาณ
มันก็เหมือนกันกับยังไง คือเดิมทีคนที่จิตคือสมาธิรวมได้ช้าครับ บางที ก็อาจจะเป็นกุศโลบายของหลวงพ่อก็ได้ อันนี้ในความคิดผมนะ ก็คือ บางทีหลวงพ่อท่านอาจจะรู้ว่าคนบางคนน่ะ ฝึกมาแล้วธาตุขันธ์เขามันคือไม่สามารถรวมหรือรวมได้แต่ช้ากว่าคนอื่น ท่านก็เลยมี กุศโลบายโดยการว่ามีเครื่องหมายที่นี้ขึ้นมาแล้วกัน หรือว่ามีนิมิตมาว่าเป็นเครื่องหมายแบบเนี้ย ท่านก็ทำสร้างขึ้นมา แล้วก็เวลาก่อนที่จะไปก็ให้เราอะ เอาจิตไปน้อมน้อมจิตไปโฟเหมือนถ้าให้พูดง่ายๆคือเหมือนเราไปโฟกัสที่จุดนั้นก่อนก่อนที่จะไปที่ไหนก่อน ซึ่งถ้ามันมีอะไรให้เห็นต่อหน้า เราจะสามารถ รวมจิตรวมสมาธิได้เร็วขึ้นว่าอ่ะ เฮ้ยเราต้องส่งจิตไปดูสิ่งนั้นก่อนนะ จิตมันจะถูกไปรวมอยู่ที่ รูปรูปนั้นแหละ แล้วถึงส่งต่อไปดูที่อื่นเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะยิ่งเร็วขึ้นโดยความว่าเมื่อเราสั่งให้เขาเร็วขึ้นเมื่อเราสั่งให้ดี และมีเป้าหมายชัดเจนขึ้นถ้าเราไปนึกเองจินตนาการเองในใจบางครั้งบางคนภาพก็จะไม่ชัด ก่อนแต่แรกบางคน อย่างเช่นบางคนที่เขามีไงดีจินตนาการไม่ชัดอยู่แล้ว เวลาจินตนาการนึกภาพอะไรขึ้นมาปุ๊บในหัวเงี้ยก็ได้แค่คลุมเครือคลุมเครือ มันก็จะยิ่งไม่ชัดเข้าไปใหญ่ก็เลย มีเพราะเมื่อมีเครื่องหมายอยู่ตรงหน้า มันการเห็นมันก็ชัดขึ้นอันนี้คือเป็นในความคิดของผม
ค่ะ แล้วก็อ่าเรียนในการเร่งญาณนะคะ ก็คือขั้นถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการอ่าฝึกนะคะ วิชาแยกร่างนะคะ แยกร่างเนี่ยเอ่อชื่อวิชาแยกร่างจริงๆก็คือการฝึกจิตที่ละเอียด หรือสูงขึ้นไป มันก็คือการฝึกการแยกกายกับแยกจิตเนี่ย ออกจากกันนั่นเองนะคะ เหมือนเราอ่าส่งจิตเราเนี่ยค่ะ ออกไปนะคะ กายเราอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งกรรมฐานอยู่เนี่ยแหละ แต่เราสามารถที่จะส่งจิตเราออกไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ เมื่อจิตเราสามารถที่จะแยกออกไปได้ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย เราก็จะเรียกว่าการควบคุมจิตของเราหรือการที่ เราจะมีสมาธิเนี่ยคือเราจะมีมากขึ้นนะคะ เพราะเราสามารถดูจิตนอกจากเราดู ตอนขั้นที่แพรฝึกกสิณไฟเนี่ยคือเราสามารถที่จะดูจิตเราได้จิตหนึ่งนะคะ แต่เมื่อเราฝึกสูงขึ้นไปในวิชาของการแยกร่างแยกกายแยกจิตออกไปเนี่ย เราสามารถที่จะดูจิตใจตัวเองเราได้แบบลึกๆแล้วก็สูงขึ้นเหมือนเราแยกไปดูจิตนั้นจิตเราอยู่ตรงนั้นตรงนี้ในแบบ หลายๆที่หลายๆสถานที่นะคะ สิ่งที่แพรได้ก็คือแพรมีสมาธิมากขึ้นนะคะ แล้วก็จิตละเอียดขึ้นนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่า พอเราฝึกขั้นตรงแยกร่างเนี่ยเหมือนกับ อารมณ์เราเนี่ย ค่อยๆสงบนะคะ แล้วก็นิ่ง ขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับก็สำหรับผม ตอนฝึกแยกกายแยกจิตหรือว่าถ้าถ้าที่วัดเราก็จะเรียกแยกร่างครับก็ คือ ถ้าให้ ง่ายๆก็คืออย่างเวลาที่เราป่วยครับเวลาเราป่วยบางคนร่างกายป่วยนอน แบบไม่รู้สึกตัว แต่ในจิตใจเขากลับสงบ นะครับจิตใจกลับพิจารณาทั้งที่กายสังขารมันคือไม่ไหวแล้วนอนอยู่ตรงนั้นแต่จิตกลับสงบ เนี่ยครับก็คือจริงๆแล้วคือจิตกับกายมันคือแบบนั้นเองก็ว่า เวลาเราจิตเราอยู่ตรงเนี้ยแต่ แบบกายเรานั่งอยู่ตรงนั้นนั่งสมาธิอยู่แต่จิตเราอะ ออกไปเห็น หรือนั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้แล้วเขาก็มองเห็นสิ่งอื่นเพราะจิตเราเวลาเขาคิดอะจินตนาการบางที่เรานึก บางคนเวลาเราจินตนาการไปหรือว่าเรานึกว่าเอ้ยสมมติในใจเราอะอยากไปที่ไหนวัดที่เราแบบ วัดที่เราอยากไปเราก็ คิดว่าเราตัวเราอะอยู่ที่นั่น บางทีจิตเราอะถ้าเกิดภาพเขานิ่ง ยิ่งเคยไปที่นั่นบ่อยๆหรือว่ามีภาพชัดอยู่แล้วอะมันก็จะรู้ได้คือนึกได้ง่ายๆว่าเฮ้ยตัวเองตอนนี้เราไปอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่สวนสนุกสวนสนุกนี้สมมติอยู่ห้างนี้นะเราไปห้างบ่อย ห้างนี้บ่อยปุ๊บนึกแค่นึกภาพในหัวก็รู้แล้วว่าเราไปอยู่หน้าร้านนี้แล้วนะ เนี่ยบางคนที่จินตนาการเวลาอธิบายภาพชัดๆได้ก็จะคล้ายๆกันว่า อ่ะก็เหมือนกันก็เหมือนกำหนดจิตให้เขาไปดูตรงนั้นดูตรงนี้แต่ สิ่งที่ท่านเน้นย้ำอยู่อย่างหนึ่งในการแยกจิตแยกกายตรงนี้คืออะไร เมื่อเราสามารถแยกจิตแยกกายได้แต่ ในจิตนั้นอ่ะก็ต้องเห็นด้วยว่า ตัวต้นของเราอ่ะตัวกายของเราก็ยังอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ได้ไปไหนก็คือกายเราก็อยู่ตรงนั้นแหละครับตัวจิตเราก็แค่ ขึ้นมาดูก็จริงอยู่แต่ว่าจะไม่มีการว่า ออกไปคือกายกับจิตคือแยกไปแบบแยกร่างออกจากร่างไปเลยอันนี้จะไม่ใช่แบบนั้นแต่คือก็ยังเห็นอยู่ว่าตัวตนเราก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เสมอครับ ประมาณนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือวิชาแยกร่างเนาะค่ะทีนี้วิชาถัดไปอะค่ะก็จะเป็นวิชาแปลงร่างนะคะอ่าวิชาแปลงร่างเนี่ยก็เหมือนกับเราฝึกแยกกายแยกจิตออกไปแล้วใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็ลองมาฝึก คือฝึกให้ไปอ่าสัมผัสในสิ่งนั้นๆเช่นอ่าส่งจิตไปดู อ่าหมาเราแมวเรานะคะอาการของอ่าสัตว์ต่างๆอย่าง อ่าที่วัดก็จะมีม้านะคะแล้วก็ส่งแบบ แปลงลองส่งจิตเรานะคะแปลงเป็นม้าดูแล้วก็จะสัมผัสอาการความรู้สึกของม้าว่าอ่าเขาขยับแบบนั้นแบบนี้นะคะเหมือนกับเราไปรับรู้อาการเช่นอ่าต้นไม้ที่วัดเนี่ยเราส่งจิตไปอ่าจับที่ต้นไม้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลงเป็นแบบต้นไม้เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อต้นไม้ขยับอย่างนี้นะคะไปดูไก่นะคะว่าไก่แบบเดินอย่างนี้อ๋อเขาขันแบบนี้นะคะก็คือแบบ เหมือนเราแปลงเพื่ออ่าเอาจิตเราไปจับกับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราได้รับรู้เอ่ออาการของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในมุมของผมก็ จะคล้ายๆกันก็คือ หลังจากการแยกกายแยกจิตแล้วครับก็ลองพิจารณาไปอีกว่า เราลองไปจับความรู้สึก นึกคิดของสัตว์ดู ว่าอ่ะสมมติ อาจจะลงไป จับไปอยู่ในมดปลวกหรือว่าเป็น นก เป็นอะไรอย่างนี้ดูว่า เอ๊ะเขา เขาลองเอาจิตไปจับอยู่เพราะว่า ในหนึ่งต้องบอกย้อนไปก่อนว่าใน อภิญญาญาณนะครับมันจะมีหนึ่งญาณที่ รับรู้ความรู้สึกนึกคิดของคนได้อันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะคล้ายๆกันว่านำเอาวิชาที่มีตรงนี้มาฝึก แล้วพอตรงแยกจิตแยกกายแล้วเป็นที่ทางวัดจะเรียกว่าแปลงร่างนะครับคือเหมือนเราเอาจิตไปอยู่ในกับ ปลวกสมมติเอาไปอยู่กับปลวกเงี้ยเราก็จะรับรู้ถึงความนึกคิดของ ลองไปดูส่องไปเอาจิตลองไปจับแล้วดูพิจารณาความคิดของปลวกดูว่า อ่ะเวลาปลวกเขาทำใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเขาทำงานอยู่ตรงเนี้ยเขามีความคิดอะไรของเขา เพราะในมุมผมอะในความคิดเห็นผมคือ เราไปจับกับสัตว์พวกเนี้ยเวลาความคิดของเขาอะ มันจะค่อนข้างเข้าใจง่ายกว่ามนุษย์อืมที่ผมคิดนะ ที่ถ้าทำแบบนี้เพราะว่า ถ้าความคิดมนุษย์มันค่อนข้างเปลี่ยนค่อนข้างเร็วแล้วก็ในใจค่อนข้างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ถ้าเป็นสัตว์บางประเภทเขาจะมี การทำงานแบบกิจวัตรของเขาเป็นรูทีนของเขาวนอย่างนั้นแล้วก็เราไปดูเราไปจับว่าเขาใช้ชีวิตอย่างนี้นะ เขาคิดอะไรของเขาอยู่ตอนเขาทำงานอะไรเงี้ยลองส่องจิตแยกจิตไปดูแยกจิตไปดูก็เหมือนกัน มันก็คือ คำพูดของท่านก็เลยกลายเป็นเหมือนการแปลงร่างไปเป็นเขาดูเพื่อ จับ กับเขาดูว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คืออ่า วิชาแบบว่าแปลงร่างนะคะ ทีเนี้ยวิชาถัดไปนะคะ ก็จะเป็น วิชาอ่าฉัพพรรณรังสีนะคะ การเรียนฉัพพรรณรังสีอ่ะเราก็ เหมือนกับอ่าฝึกดูอะค่ะ เหมือน พออย่างฉัพพรรณรังสีอ่ะก็แล้วแต่ละคนนะคะว่าบางคนเนี่ยฝึกไปแล้วจะเห็น อ่าบางทีก็จะมีแสงอะค่ะ บางคนก็จะเห็นแสงสีไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ลองใช้จิตเราอะค่ะ พิจารณาดูนะคะ ว่าแสงสีนั้นน่ะ แล้วก็ลองเอาจิตเราเนี่ยไปจับดูนะคะ เหมือนกับน้อม อ่า น้อมจิตเราเนี่ยค่ะ ไป ดูแสงนะคะ ว่าอ๋อแสงนี้เกิดขึ้นแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ ก็คือฉัพพรรณรังสี
ก็ คือฉัพพรรณรังสีอะก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับคือฉัพพรรณรังสีก็คือเป็นแสง รังสีที่แผ่ออกมาจากพระองค์พระสมเด็จสัมมาพุทธเจ้าครับก็ จะมีแสงสียังไงอันเนี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะตอนที่เรานั่งลองทำสมาธิครับก็ ทางที่วัดฝึกอ่ะเขาจะเอารูป รูปพระพุทธเจ้ามาที่มีแผงแสงแบบแสงฉัพพรรณรังสีออกจากองค์ท่านมา ก็ให้เราลองพิจารณาดูครับลองส่องลองส่งจิตไปดูว่า เราจะเห็นแสงนี้ไหมก็การเห็นแสงของแต่ละคนก็เห็นไม่เหมือนกันเพราะสีแต่ละสีก็จะมีสี หลักๆก็มีทั้งสีเหลืองสีแดงสีออกเขียวครามสีฟ้าอะไรเงี้ยคือแล้วแต่คนจะเห็นแสง นั้นก็เป็นการฝึกเพื่อลองไปให้เห็น แสงนั้นดู นะครับแล้วก็น้อมจิตไปที่ อ๋อว่าเราได้เห็นแสงแสงนี้แล้วนะอะไรตรงนี้ครับ
ค่ะ ส่วนขั้นสุดท้ายนะคะ ก็ เป็นวิชาธรรมจุติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะคะที่ เราฝึกธรรมจุติ นะคะแล้วเรารู้สึกว่าตอนขั้นที่ฝึกธรรมจุติเนี่ยเหมือนพอเราผ่าน การฝึกจิตที่ละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพอมาถึงขั้นสุดธรรมจุติเนี่ยเรารู้สึกว่าคือจิตใจเราเนี่ย สงบนิ่งนะคะแล้วก็ มีสติมากขึ้น เหมือนกับเรา พัฒนาระดับจิตใจตัวเองเหมือนเขาเรียกว่ายกระดับจิตใจตัวเองอะค่ะจากให้จิตละเอียดขึ้นนะคะ เมื่อจิตเราละเอียดขึ้นเนี่ยเวลาที่แพรฝึกขั้นธรรมจุติเนี่ย เอ่อณวันนั้นน่ะเรารู้สึกว่าพิจารณาสิ่งที่เราเคยเจอมานะคะใน ในอดีตนะคะในปัจจุบันแล้วทำขั้นธรรมจุติเนี่ยสามารถทำให้แพรเนี่ย ปล่อยวางในสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดนะคะ คุณไสยมนต์ดำ นะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยพอถึงขั้นธรรมจุติอะเรารู้สึกว่าเราวางได้ เอ่อเยอะมากนะคะอย่างน้อยก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่เราเคยเจอมานะคะจากในเรื่องของ ทั้งตำหนักทรงนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆที่กระทำเราแบบ โดนทั้งคุณไสยมนต์ดำหรือการรังแกเราทำให้เราเดือดร้อนอะไรต่างๆนะคะทำให้ชีวิตเราแบบ ได้ประสบกับปัญหาในการทำงานเพื่อนร่วมงานหรือเหมือนชีวิตเขาเรียกว่าชีวิตมันพังมามาทุกอย่างเหมือนเราฝึกตรงนี้แล้วเราได้มองเห็นตัวเองอะค่ะว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ฝึกจิตมาจนถึงตรงนี้เราอาจจะคิดว่าเออทำไมแพรถึงเป็นคนที่โชคร้ายจังทำไมแบบชีวิตเราอะตั้งแต่เอ่อออกจากงานมาแล้วเรามาเจอตำหนักหรือมาเจอแบบเนี้ยมันไม่ได้จบแค่ที่ที่เดียวนะคะคือ แพรเจอตรงนั้นตรงนี้มาหลายๆที่ถ้าเรามองโดยการที่ไม่ฝึกจิตใจตัวเองเนี่ยคือเราจะมองว่าเราโชคร้ายมากทำไมเราเจอแบบไม่จบเนาะแล้วก็มันเป็นเวลาหลายปีมากเลยที่เราพยายามทำงานทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราก้าวไปผิดที่ทำให้เราอ่ะชีวิตตกต่ำมา ในหลายๆปีนะคะแต่เมื่อพอฝึกมาจนถึงขั้นขั้นนี้นะคะมันทำให้แพรหันกลับไปมองว่าณวันนี้แพรโชคดีนะที่แพรได้มาฝึกธรรมจุติเพราะว่าถ้าเราไม่มีตำหนักทรงนะคะแพรไม่มีเอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีครูอะค่ะไม่มีประสบการณ์ในในเรื่องของสิ่งต่างๆณวันนี้แพรคงไม่ได้มาอยู่ที่วัดนี้นะคะแพรคงไม่ได้คิดว่า แพรจะมาปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเรายังรักความสบายอยู่เนาะ คือถ้าเรานอนอยู่ที่บ้านนะคะ แพรเป็นคนที่นอนที่อื่นยากยากยากมากนะคะ คือ ปกตินอนอยู่บ้านเราจะมีแอร์เนาะ มีพัดลมนะคะ พอเรามาอยู่ที่วัดป่า เรามีเต็นท์ตัวเองกับพัดลมเล็กๆตัวหนึ่งนะคะ ห้องอาบน้ำเราก็อาบน้ำรวมนะคะ นอนก็คือนอนรวม มีเต็นท์แล้วก็นอนรวมในโถงในศาลากับเพื่อนๆคนอื่นๆที่มาฝึกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย เมื่อเราฝึกถึงตรงนั้นเนี่ย เรามองกลับไปเห็นแล้วเรากลายเป็นว่า เราขอบคุณสิ่งต่างๆที่เราเจอมาค่ะ คือ ถามว่าบางคนถ้าถ้าไม่เข้าใจในสิ่งที่แพรพูดเคยแบบว่าเออเราขอบคุณตำหนักทรงนะ คนอื่นที่เขาอาจจะมองว่าเราบ้าหรือเปล่าเออไปขอบคุณเขาทำไม เขาทำลายชีวิตเรามาขนาดนี้นะคะ แต่เมื่อเราฝึก คือจริงๆอ่ะแพรไม่รู้ตัวนะเราอะคือฝึกตามหลวงพ่อว่าเราไม่คาดคิดว่าเราฝึกจะเราเราเราจะได้อะไรนะตอนนั้น แต่เรารู้ว่าเราฝึกเราจะดี แต่สุดท้ายแล้วพอมาถึงขั้นธรรมจุติเนี่ย สามารถที่จะมองกลับไปดูตัวเอง แล้วก็ปล่อยวางในเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องลบๆ แล้วก็ความคิดว่าโชคร้ายในชีวิตอะค่ะ ณ วันเนี้ยที่ได้ฝึกมาปฏิบัติธรรมถึงวันเนี้ย แพรคิดว่าตัวเองโชคดี มากๆนะคะ ที่ได้เจอสิ่งต่างๆเหล่านี้มา ไม่งั้นเราไม่มีทางหรอกที่เราจะขนเต็นท์มานอนวัด ไม่มีทางหรอกที่เราจะเอาตัวเองมาแบบ คือมาอยู่ณจุดตรงนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้มันเป็นไฟบังคับนะตอนแรกที่แพรจะต้องมาฝึกปฏิบัติ แต่ณวันนี้แพรถือว่าตัวเองโชคดีนะคะ เพราะว่าเราสามารถอโหสิกรรมได้ค่ะ อโหสิกรรมกับคนที่ทำเรานะคะ คือจิตใจเราเนี่ยเมื่อเราฝึกลึกขึ้นไปค่ะ ละเอียดลึกๆขึ้นไปเนี่ย ความโกรธแค้น จิตใจที่มันไปอาฆาตเขา ว่าทำไมเขาต้องทำเรา คือพอเราฝึกมาเรื่อยๆ ความโกรธ ความแค้น ความอาฆาตเขาเนี่ย มันลดจนแบบณวันเนี้ยอโหสิกรรมเลยค่ะ มันรู้สึกว่าเราพิจารณาสิ่งต่างๆที่เราได้ฝึกมา เมื่อเราพิจารณาแล้ว เอ่อ ว่าทำไมหนึ่งของชีวิตคนเรามันก็จะมีเรื่องของของกรรมด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเราก็แต่ละคนก็มีกรรม ในเมื่อ เอ่อ เรารู้สึกว่าเราได้ชดใช้กรรมตรงนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆร้ายๆกลายมาเป็นครูที่สอนเราให้เรามานั่งกรรมฐานวันนี้ เขาทำให้เราแบบทุกข์ใจ แต่ณวันนี้สิ่งนั้นน่ะทำให้เรามีความสุข แล้วมันเรียกว่าความสุขที่มันเกิดจากจิตใจลึกๆข้างในของเราจริงๆอะค่ะ คือความสุขเนี้ย มันสามารถที่จะเกิดได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามีแต่ความทุกข์ ถามว่าทุกข์นั้นน่ะทำไมเราถึงคิดว่ามันทุกข์ในตอนที่เรายังไม่ฝึกจิต เพราะว่าเรา เราคิดว่าความทุกข์นั้นเราก็จะเป็นมองลบ แล้วเราก็จะเครียดกับความทุกข์ แล้วก็เราก็จะไม่หาทางออก คิดว่าทำไมเราต้องเจออย่างนี้ แต่เมื่อเรามาฝึกปฏิบัติธรรม เรารู้วิธี พอเรามีสติมากขึ้นนะคะ เรามีสมาธิมากขึ้นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ สิ่งที่เราเจอมาเนี่ยคือทำให้เราอะมีวันนี้นะ แล้วเราก็จะค่อยๆแก้ปัญหา เมื่อสตินั้นมันเกิดเนี่ย มันก็จะทำให้ใจเราเนี่ย ปล่อยวางอะไรได้มากขึ้นนะคะ กลายเป็นสิ่งที่เจอมา ทำให้เราเนี่ยได้ปล่อยวางในสิ่งต่างๆ แล้วก็ไม่ไปกลับไปโกรธเขานะคะ หรืออโหสิกรรมให้เขา เมื่อใจเราปล่อยวางได้ ใจนั้นเองอะค่ะ ที่มันเป็นความสุขลึกๆจากข้างใน ถึงบอกว่า เอ่อ ทำไมปัจจุบันเนี่ย แพรถึงอยู่กับ จริงๆ ยังมันยังมีความทุกข์อยู่ไหม มีความเครียดมีค่ะ แต่เราสามารถอยู่กับทุกข์เป็นนะคะ อยู่กับความเครียดเป็นนะคะ อยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหา แต่เมื่อ ก่อนที่เราจะฝึกเรา เรามองว่าปัญหาที่เราเจอมันคือปัญหา แต่ณเวลาที่เราฝึกแล้วเรานั่งมองเห็นตัวเอง แล้วเรามีสติ เรามองว่าปัญหาเนี่ยเข้ามาทดสอบเรานะคะ ทำให้เราเนี่ย ต้องหาทางแก้นะคะ ว่าเราจะอยู่กับปัญหานี้ยังไงนะคะ แล้วก็เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เมื่อเรามาถึงขั้นธรรมจุติเนี่ย เราจะสามารถพิจารณาจิตใจของตัวเองนะคะ ได้มากขึ้น ปล่อยวางอะไรได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจเราสงบ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นนะคะ พอเมื่อแพรได้มาฝึกถึงขั้นสุดท้ายตรงนี้นะคะ พร้อมกับคุณแม่นะคะ เอ่อ ฝึกมาพร้อมจบมาด้วยกันเนี่ย พร้อมกับคุณแม่นะคะ จน เอ่อ แพรและคุณแม่เนี่ยก็ อโหสิกรรมค่ะ กับสิ่งต่างๆที่เราโดนกระทำมานะคะ แล้วก็ปัจจุบันเราก็ใช้ชีวิตแบบ เอ่อ จิตใจเรามีความสุขขึ้น ซึ่งเราถึงเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงแล้วจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ข้างในตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ใจเรานะคะ เราจะบอกว่าชีวิตเราไม่มีความสุขเลย ทำไมเราแบบ เออ โชคร้ายจังเลย คือทุกอย่างมันอยู่ที่ เอ่อ จิตใจเราล้วนๆเลยนะคะ ถ้าจิตใจเราสั่งได้ว่า เฮ้ย เรามีความทุกข์แต่เราก็สุขได้นะ อย่างน้อยเราเจอปัญหาตรงนี้แต่เราก็แก้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรา เราคิดว่าเราฝึกตรงนี้มองเห็นตัวเองในทุกๆทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ ในอดีตในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ ทำให้เราจิตใจดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ จากตัวเองที่เคยเกือบจะเป็นซึมเศร้านะคะ ในเรื่องของการเจอสิ่งต่างๆที่แพรเล่ามาทั้งหมดนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เคยแย่มากๆที่สุดในชีวิตนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเราฝึกจิตใจตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ ถึงมีแพรมานั่งจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็คือ สามารถที่จะกลับมา